ชีวิตนี้แม้น้อยนัก แต่ก็เป็นความสำคัญนัก สำคัญยิ่งกว่าชีวิตในอดีต และชีวิตในอนาคต เพราะเราสามารถหนีกรรมไม่ดี ที่ทำไว้ในอดีตได้ และสามารถเตรียมสร้างชีวิตในอนาคต ให้ดีเลิศเพียงใดก็ได้ หรือต่ำเพียงใดก็ได้ จากบทพระนิพนธ์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เรื่องชีวิตนี้น้อยนัก ปราชญ์กล่าวว่าชีวิตนี้น้อยนัก หมายความว่าชีวิตในชาติปัจจุบันนี้น้อยนัก สั้นนัก เมื่อเปรียบเทียบกับชีวิตในอดีต ที่นับชาติไม่ถ้วน และชีวิตในอนาคต ที่จะนับชาติไม่ถ้วนอีกเช่นกัน สำหรับการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้ กล่าวคือ ชีวิตในปัจจุบันชาติเองของแต่ละคน อย่างยืนนานที่สุดก็เกินร้อยปีได้ไม่เท่าไหร่ ดังนั้นกรรมหรือการกระทำที่ทำในชาตินี้ชาติเดียว จึงน้อยนัก เมื่อเปรียบเทียบกับกรรมหรือการกระทำที่ทำไว้แล้วในอดีตชาติ อันนับชาติไม่ถ้วน สิ่งสำคัญที่สุดที่ผู้มีปัญญาจะต้องเข้าใจและตระหนักถึงอยู่เสมอก็คือ ชีวิตนี้แม้น้อยนัก แต่ก็เป็นความสำคัญนัก สำคัญยิ่งกว่าชีวิตในอดีต และชีวิตในอนาคต ที่ว่าชีวิตนี้ คือชีวิตในชาติปัจจุบันนี้สำคัญ ก็เพราะในชีวิตนี้ เราสามารถหนีกรรมไม่ดีที่ทำไว้ในอดีตได้ และสามารถเตรียมสร้างชีวิตในอนาคต ให้ดีเลิศเพียงใดก็ได้ หรือตกต่ำเพียงใดก็ได้ ชีวิตในอดีตล่วงเลยแล้ว ทำอะไรอีกไม่ได้ต่อไปแล้ว ชีวิตในอนาคต ก็ยังไปไม่ถึง ยังทำอะไรไม่ได้ เช่นนี้จึงกล่าวได้ว่า ชีวิตนี้สำคัญนัก พึงใช้ชีวิตนี้ให้เป็นประโยชน์ สมกับความสำคัญของชีวิตนี้ ดังเช่นผู้ที่อธิษฐานจิต ปรารถนากลับมาเกิดเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนานั้น คือผู้ที่รับรองความสำคัญของชีวิตนี้ ที่แม้จะน้อยนักว่า ชีวิตนี้เท่านั้นที่จะนำไปสู่ความสวัสดีมีสุขได้อย่างแท้จริง เพราะชีวิตนี้เท่านั้น ที่พร้อมสำหรับการบำเพ็ญบุญกุศลทุกประการ จะทำดีเพียงไร ก็ทำได้ในชีวิตนี้ ทำดีสูงสุดจนเกิดผลสูงสุด คือการปฏิบัติได้สำเร็จมรรคผลนิพพานพ้นทุกข์สิ้นเชิง ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป ก็ทำได้ในชีวิตนี้ หรือทำดีเพียงเพื่อให้ได้ถึงสวรรค์พ้นนรก ก็ทำได้ในชาตินี้เช่นกัน ดังนั้นผู้มีปัญญาที่จะได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของชีวิต ในชาติปัจจุบันนี้ จึงจำเป็นที่จะต้องศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของกรรม และการให้ผลของกรรม
กรรม คือการกระทำซึ่งมีทั้งกรรมดีและกรรมชั่วที่ได้ทำไว้แล้วในอดีตชาติอันนับจำนวนชาติไม่ถ้วน เปรียบได้กับการเขียนหนังสือลงบนกระดาษแผ่นเดียวที่ยิ่งเขียนทับซ้ำลงไปตัวหนังสือก็ย่อมจะทับกันยิ่งขึ้นทุกที การอ่านก็จะยิ่งอ่านยากขึ้นทุกทีจนถึงอ่านไม่ออกเลย และหาอาจรู้ได้ไม่ว่าเขียนอะไรก่อนหรือหลังตามนี้ฉันใด การทำกรรมไม่ว่าจะเป็นการกระทำดีหรือกระทำชั่วก็ฉันนั้นคือหารู้ไม่ว่าทำกรรมใดก่อนหรือทำกรรมใดหลัง ทำดีหรือทำชั่วอะไรไว้บ้าง มากน้อยหนักเบากว่ากันอย่างไร มาถึงชาตินี้ก็ไม่รู้ทั้งสิ้นเป็นความซับซ้อนของกรรมที่แยกไม่ออก เช่นเดียวกับความซับซ้อนของตัวหนังสือที่เขียนทับกันไปทับกันมาแต่ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงก็คือความซับซ้อนของตัวหนังสือที่เขียนทับกันมากๆนั้นย่อมไม่มีทางรู้ได้ว่าเขียนเรื่องดีหรือไม่ดีอย่างไร แต่สำหรับความซับซ้อนของกรรมนั้นแม้ทำซับซ้อนมากเพียงไร ก็มีทางรู้ว่าทำกรรมดีและกรรมไม่ดีไว้มากน้อยเพียงไร โดยมีผลที่ปรากฏขึ้นของกรรมนั่นเองเป็นเครื่องช่วยแสดงให้เห็น ความแตกต่างของชีวิตที่สำคัญที่สุดที่แสดงให้เห็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกรรมคือความได้ภพชาติของพรหมเทพความได้ภพชาติของมนุษย์ความได้ภพชาติของสัตว์เทวดาอาจเกิดเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์ได้มนุษย์ก็อาจไปเกิดเป็นเทวดาหรือเป็นสัตว์ได้ และสัตว์ก็อาจไปเกิดเป็นเทวดาหรือมนุษย์ได้ด้วยอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของกรรมอันทำให้เกิดนี้ เป็นความจริงที่แม้จะเชื่อหรือไม่เชื่อความจริงนี้ก็ย่อมเป็นความจริงเสมอไป ฉะนั้นสิ่งที่ควรกลัวก็คือ กลัวการไม่ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์และไม่ได้ไปเกิดเป็นเทวดานั่นเอง กรรมจึงน่ากลัวจริงๆน่าหนีให้พ้นอำนาจของกรรมจริงๆทั้งกรรมในอดีตและกรรมในปัจจุบัน
กรรมอันเป็นเหตุนำให้เกิดคือชนกกรรม ชนกกรรมเป็นกรรมสุดท้ายก่อนชีวิตจะขาดจากภพภูมินี้ กรรมสุดท้ายหรือเรื่องสุดท้ายที่จิตผูกพันคิดถึงอยู่คือชนกกรรม อันนำไปเกิด ถ้านึกถึงความดีที่เป็นบุญเป็นกุศล ในขณะก่อนดับจิต จิตก็จะไปสู่สุคติ ซึ่งจะนำกายไปสู่สุคติด้วย แต่ถ้านึกถึงความไม่ดี ที่เป็นบาปเป็นอกุศล ในขณะก่อนจะดับจิต จิตก็จะไปสู่ทุคติ ซึ่งจะนำกายไปทุคติด้วย จิตที่ใกล้จะแตกดับนั้น ปกติเป็นจิตที่อ่อนมาก ไม่มีกำลังที่จะต้านทานใดๆทั้งสิ้น คุ้นเคยกับความรู้สึกใดเกี่ยวกับเรื่องใด ความรู้สึกนั้นเกี่ยวกับเรื่องนั้น ก็จะเข้าครอบงำจิต มีอำนาจเหนือจิต ทำให้จิตเมื่อใกล้ดับ ผูกพันอยู่กับความรู้สึกนั้น เกี่ยวกับเรื่องนั้น เมื่อจิตดับ คือจากร่างก็จากไปพร้อมกับความรู้สึกนั้น นำไปก่อเกิดกาย ที่ควรแก่สภาพจิตทุกประการ ตัวอย่างเช่น ผู้ที่หวงสมบัติมากๆกลัวจะมีผู้มาเอาสมบัติไป ก่อนจะดับจิต มีใจผูกเฝ้าสมบัติอย่างหวงแหน เมื่อดับจิต ก็ไปเกิดเป็นงูเฝ้าอยู่ที่สมบัตินั้น จึงไม่ได้ไปเสวยผลบุญที่ตนได้ทำไว้ จนกว่าใจจะปล่อยละวาง ความยึดถือ ความหวงแหนสมบัตินั้นๆ ดังนั้น ผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ สัมมาปัญญา ท่านจึงเชื่อในเรื่องของอำนาจความยึดมั่นของจิต ท่านจึงสอนลูกหลานไว้ว่า ก่อนจะหลับไป ให้ภาวนาพุทโธ นึกถึงพระพุทธเจ้า และให้ตั้งใจปรารถนาว่า เมื่อจากโลกนี้ไปเมื่อใดก็ตาม ขอให้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ในทันที ให้ได้พบพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นมงคลสูงสุดของชีวิต การจะทำใจให้เป็นสุขปราศจากทุกข์ แม้พอสมควรขณะใกล้จะดับจิต คือการเลือกชีวิตในภพชาติใหม่ ให้มีความสุข ปราศจากความทุกข์ได้พอสมควร แต่การจะสามารถทำใจให้เป็นเช่นไร ในเวลาใกล้จะดับจิตนั้น ก็มิใช่จะทำได้ทันที โดยมิได้มีความคุ้นเคยกับความรู้สึกเช่นนั้นมาก่อน ความคุ้นเคยกับความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่ง คือมีความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นเสมอเสมอ บ่อยๆ เนืองเนือง เช่น การท่องพุทโธไว้ในใจเสมอ คือความคุ้นเคยกับพุทโธ ซึ่งเมื่อถึงเวลาคับขัน ใจจะไม่ยึดเกี่ยวกับอะไรอย่างอื่นที่ไม่คุ้นเคย แต่จะไปเกาะอยู่กับพุทโธ ซึ่งเป็นยอดของสิริมงคลทั้งปวง ย่อมได้รับสิริมงคลนั้น อันจักนำให้พ้นพานภัยใหญ่น้อย ความคุ้นเคยกับสิ่งดีมีมงคล จึงเป็นความสำคัญอย่างยิ่ง ดังนั้น เมื่อความคุ้นเคยเกิดขึ้นกับเรื่องใดๆ หรืออารมณ์ใดๆ ใจก็จะยึดมั่นผูกพัน ข้องติดอยู่กับเรื่องนั้นๆ มาแต่อดีตชาติ ผลของความยึดมั่นผูกพันนั้น จะนำมาสู่ภพชาติปัจจุบัน ซึ่งเมื่อดูภพชาติของตนในปัจจุบัน ก็พอจะเข้าใจได้ว่า อดีตนั้นตนผูกพันกับเรื่องใด อารมณ์ใดมาก่อน ดีหรือว่าไม่ดีอย่างไร ตัวอย่างเช่น ผู้ที่มีใจผูกพันอยู่กับการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทำทานการกุศลมามากในอดีตชาติ ก็จะรู้ได้จากปัจจุบันชาติ คือ ปัจจุบันชาติจะสมบูรณ์พูนสุขด้วยทรัพย์สินเงินทอง ผู้ที่มีใจผูกพันอยู่กับการเอื้ออาทร ดูแลรักษา ให้ข้าวปลาอาหาร ยารักษาไข้ และเงินทองเพื่อผู้เจ็บไข้ได้ป่วยมามากในอดีตชาติ ไม่เบียดเบียนชีวิตร่างกายผู้อื่น ก็จะรู้ได้จากปัจจุบันชาติคือ ปัจจุบันชาติจะสมบูรณ์แข็งแรง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย มีพลานามัยแข็งแรง อันเป็นลาภอย่างยิ่ง ผู้ที่มีใจผูกพันอยู่กับการระวังรักษากายวาจาใจของตน ให้สุภาพอ่อนน้อม ต่อผู้ควรได้รับความอ่อนน้อมยกย่อง ไม่ล่วงเกินดูหมิ่น ผูกพันเช่นนี้มามากในอดีตชาติ ก็จะรู้ได้จากปัจจุบันชาติ คือ ปัจจุบันชาติจะเป็นผู้อยู่ในตระกูลสูง อันผู้อยู่ในตระกูลสูง ย่อมเป็นผู้ได้รับความเคารพอ่อนน้อมยกย่อง ไม่ถูกล่วงเกินดูหมิ่น เป็นไปเช่นเดียวกับที่ตนได้ปฏิบัติไว้ ต่อผู้อื่นเป็นอันมากในอดีตชาติ ผู้ที่มีใจผูกพันอยู่กับการประคับประคองรักษาชีวิตผู้อื่น สัตว์อื่นมามากในอดีตชาติ ไม่เบียดเบียนตัดรอนทำลายชีวิตผู้อื่น ก็จะรู้ได้จากปัจจุบันชาติคือ ปัจจุบันชาติจะเป็นผู้มีอายุยืน ไม่ถูกตัดรอนเบียดเบียน ทำลายด้วยเหตุใดทั้งสิ้น ไม่ให้ต้องเป็นผู้มีชีวิตน้อย มีชีวิตสั้น ผู้ที่มีใจผูกพันอยู่กับการรักษากาย วาจาใจ อยู่ในศีลบริสุทธิ์มามากในอดีตชาติ มีจิตใจผ่องใสไม่เศร้าหมอง ก็จะรู้ได้จากปัจจุบันชาติ คือ ปัจจุบันชาติจะเป็นผู้มีผิวพรรณงดงาม หน้าตาผ่องใส เป็นที่เจริญตาเจริญใจสำหรับผู้พบเห็นทั้งหลาย ผู้มีใจผูกพันอยู่กับการปฏิบัติธรรมมามากในอดีตชาติ ก็จะรู้ได้จากปัจจุบันชาติคือ ปัจจุบันชาติจะเป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด ศึกษาปฏิบัติธรรมเข้าใจง่าย เจริญดีในธรรม
แต่อย่างไรก็ตามแม้ผลของกรรมดีที่ได้กระทำกันมาที่เป็นความคุ้นเคยกันมา และจะสงวนรักษาไว้สืบต่อกันนานแสนนานต่อไป ก็ต้องพยายามหนีผลของกรรมไม่ดีที่ทุกคนได้กระทำมาแล้วในอดีตชาติซึ่งมากมายนับภพชาติไม่ถ้วน และกรรมไม่ดีนั้นก็กำลังตามมา กล่าวคือทุกคนกำลังมีผลของกรรมดีและกรรมไม่ดีติดตามมา เป็นผลของเหตุที่ได้ทำกันไว้ในอดีตชาติซึ่งกรรมไม่ดีนั้นกำลังตามส่งผลแก่เราทุกคนแน่นอน แต่เพราะกรรมดีเท่านั้นที่เป็นแรงพาเราวิ่งหนีกรรมไม่ดีที่กำลังส่งผลติดตามเราอยู่ในขณะนี้ ซึ่งกรรมดีนั้นจะต้องมีกำลังมากพอที่จะพาหลบหนีจากกรรมชั่วไปได้ ฉะนั้นการที่เรายังพ้นจากกรรมชั่วอยู่ได้ไม่ใช่เพราะความบังเอิญแต่เป็นเพราะได้ทำกรรมดีไว้มากพอต่างหาก ดังนั้นถ้าชีวิตนี้ไม่วิ่งหนีกรรมไม่ดีในอดีต ชีวิตนี้ก็จะรับผลกรรมไม่ดี ถ้าวิ่งหนีก็จะพ้นได้กรรมไม่ดีจะตามทันหรือไม่ขึ้นอยู่กับชีวิตนี้ ยิ่งกว่านั้นถ้ากรรมตามทันในชีวิตนี้ก็จะตามทันต่อไปได้อีกในชีวิตอนาคต กรรมไม่ดีที่ทำไว้ในอดีตมากมายอาจจะตามไม่ทันตลอดไปก็ได้ถ้าทำชาตินี้ให้ดีที่สุด
จากที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น จะเห็นได้ว่า เมื่อชีวิตนี้น้อยนัก ผู้มีปัญญา มีสัมมาทิฏฐิ ก็จะคิดได้ว่า ชีวิตนี้สั้น อีกไม่นานก็จะต้องตาย ตายแล้วก็เอาอะไรไปด้วยไม่ได้ จะเอาไปได้ก็แต่บุญบาป หรือความดีความชั่วเท่านั้น จึงต้องเร่งทำความดี ด้วยการคิดดี พูดดี ทำดี เพียงทำสามประการนี้ให้สม่ำเสมอ ตามที่พระพุทธองค์ทรงสอน ก็สามารถหนีมือแห่งกรรมไม่ดีได้ การที่คนเราจะคิดดี พูดดี ทำดีอยู่เสมอได้นั้น จำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีกตัญญูกตเวทิตาธรรม เป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจ คุ้มครองให้ทำแต่ความดี ทั้งกาย วาจา ใจทุกเวลา คุ้มครองให้สวัสดี คุ้มครองไม่ให้ทำความไม่ดี ดังพระพุทธองค์ทรงสรรเสริญว่า ความกตัญญูกตเวทิตา คือธรรมของคนดี กล่าวคือ เป็นธรรมเครื่องสร้างคนให้เป็นคนดีได้จริงๆ เพราะความกตัญญูรู้คุณผู้มีพระคุณ และตั้งใจจะตอบแทนพระคุณ เป็นเครื่องป้องกันที่สำคัญที่สุด ที่จะกันให้พ้นจากความคิดผิดคิดร้ายได้ทั้งหมด โดยมีจุดอยู่ที่ความไม่ปรารถนาที่จะทำให้ผู้มีพระคุณเป็นทุกข์เดือดร้อนกายใจ ผู้มีกตัญญูกตเวทิตานั้น จะรู้จักบุญคุณของผู้มีบุญคุณทั้งหมด จะตอบสนองทุกคนเต็มสติปัญญาความสามารถ ควรแก่ผู้รับ และนี่เองเป็นเหตุให้คิดดี พูดดี และทำดี เพราะเกรงว่าการคิดไม่ดี พูดไม่ดี และทำไม่ดี จะมีส่วนทำให้ผู้มีพระคุณเดือดร้อน เช่น มารดาบิดาเป็นผู้มีพระคุณ ลูกกตัญญูก็จะประพฤติตัวเป็นคนดี จะไม่เป็นคนเลว เพราะเกรงว่า มารดาบิดาจะเสื่อมเสีย นี่ก็เท่ากับเป็นธรรมที่คุ้มครองตนเองได้แล้ว ด้วยความกตัญญูกตเวทิตา ดังนั้น เราทุกคนจึงต้องเร่งอบรมใจของตนเอง ให้มีความกตัญญูกตเวทิตาให้จงได้ และเราทุกคนต้องมีความกตัญญูต่อพระพุทธเจ้า ต่อบิดามารดา ต่อครูอาจารย์ และต่อบุคคลทั้งหลายที่มีพระคุณต่อเรา นอกจากนี้ เมื่อเราได้ทำบุญทำกุศล แม้จะไม่ปรารถนาให้เกิดผลแก่ตนโดยตรง ผลก็ย่อมเกิดเป็นธรรมดาแน่นอนอยู่แล้ว ดังนั้นในการทำบุญทำกุศลทุกครั้ง พึงทำใจให้กว้าง เอื้ออาทรไปถึงผู้อื่นทั้งนั้น ที่แม้จะอยู่ต่างภพภูมิกัน ก็ตั้งใจอุทิศให้อย่างจริงใจ ให้ด้วยสำนึกในพระคุณที่ได้รับจากท่านทั้งหลาย และให้ด้วยสำนึกในความผิดพลาดก้ำเกิน ที่ตนอาจจะได้กระทำแล้ว ต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ทั้งโดยตรงและโดยอ้อม ความตั้งใจที่จะอุทิศให้นี้ เป็นความตั้งใจจริง บอกกล่าวให้รับรู้ ให้ยอมรับความมีเจตนาจริงใจ ที่จะตอบแทนพระคุณและขอโทษ แม้ว่าการบอกกล่าวด้วยใจจริงเช่นนี้ ต่อผู้ไม่มีตัวตนปรากฏให้เห็นก็ตาม ก็ไม่ใช่ความหลงและความไร้เหตุผล แต่เป็นการปฏิบัติที่ถูกต้อง และจะต้องได้ผล อาจจะพาพ้นมือแห่งกรรมไม่ดีที่ตามอยู่ได้ ชีวิตนี้น้อยนัก แต่ชีวิตนี้สำคัญนัก เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ เป็นทางแยก จะไปสูงไปต่ำ จะไปดีไปร้าย ก็เลือกได้ในชีวิตนี้เท่านั้น พึงสำนึกข้อนี้ให้จงดี แล้วจงเลือกเถิด เลือกให้ดีเถิด ชีวิตนี้จักสวัสดี และชีวิตข้างหน้าก็จะสวัสดีได้ ถ้ามือแห่งกรรมร้ายไม่เอื้อมมาถึงเสียก่อน มือแห่งกรรมร้ายใดๆ ก็จะเอื้อมมาถึงไม่ได้ ถ้าชีวิตนี้วิ่งหนีได้เร็วกว่า และการจะวิ่งหนีให้เร็วกว่ามือแห่งกรรมนั้น จะต้องอาศัยกำลังบุญกุศล คุณงามความดีเป็นอันมากและสม่ำเสมอ กำลังความสามารถในการวิ่งหนีมือแห่งกรรมชั่วกรรมร้าย คือการทำดีพร้อมทั้งกายวาจาใจ ทุกเวลา ผู้มีสติระวัง ไม่ให้ทำความไม่ดีทั้งหลาย ทั้งกายวาจาใจ ได้ยิ่งกว่าผู้อื่น คือผู้มีความกตัญญูกตเวทิตา อันเป็นธรรมสำคัญ ที่จะทำให้คนเป็นคนดี มีความห่วงใยปรารถนา ระวังรักษาผู้มีพระคุณ ไม่ให้ต้องเสียชื่อเสียง และไม่ต้องเสียทั้งน้ำใจ ผู้มีกตัญญูกตเวทิตาจึงเป็นผู้มีธรรมเครื่องคุ้มครองให้สวัสดี เครื่องคุ้มครองให้สวัสดีก็ดี คุ้มครองไม่ให้ทำความไม่ดี คุ้มครองให้ทำแต่ความดีทั้งกายวาจาใจทุกเวลา ชีวิตนี้น้อยนัก พึงใช้ชีวิตนี้อย่างผู้มีปัญญา ให้เป็นทางไปสู่ชีวิตหน้าที่ยืนนาน ให้เป็นสุคติที่ไม่มีกาลเวลาหาขอบเขตมิได้ โดยยึดหลักสำคัญคือความกตัญญูกตเวทิตาต่อมารดาต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ให้มั่นคงทุกลมหายใจเข้าออกเถิด